เจริญสุข คณาจารย์ และนักศึกษา วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีจังหวัดชลบุรี ทุกๆท่าน นำโดยท่านผู้อำนวยการ วิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนีจังหวัดชลบุรี ในวันนี้ได้พร้อมกัน จะบำเพ็ญกุศล เนื่องในโอกาสครบรอบ 53 ปี แห่งการสถาปนาวิทยาลัย เป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที กตัญญูคือรู้คุณ ที่ วิทยาลัยบรมราชชนนี ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ และใช้วิชาความรู้นั้น ไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ใช้วิชาความรู้ประกอบอาชีพ ต่างๆ ทำให้เราท่านทั้งหลายมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี กตเวทีคือการตอบแทนพระคุณ เมื่อได้ตระหนักรู้ถึง อุปการะคุณที่ทางวิทยาลัย ได้ประสิทธิ์ประสาทให้แล้ว เราจึงตอบแทนด้วยวิธีการต่างๆ โดยเฉพาะการตอบแทนด้วยการใช้วิชาชีพที่ตนเองได้ศึกษาเรียนรู้นั้น ไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่มีความทุกข์มีความเดือดร้อน ให้เพื่อนมนุษย์นั้นบรรเทาความทุกข์และหายจากความทุกข์ไปได้ ด้วยจิตอันประกอบด้วยเมตตา นี้ถือว่าเป็นการตอบแทนวิทยาลัย เป็นการตอบแทน ครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้อย่างแท้จริง ฉะนั้น การที่ท่านทั้งหลายได้แสดงความกตัญญูกตเวทีในโอกาสนี้ ถือว่าเป็นคนดีตามทัศนะแห่งพระพุทธศาสนาที่ว่า บุพการีกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี จึงขอโมทนาสาธุการต่อท่านทั้งหลายในโอกาสนี้ ขออำนาจแห่งความกตัญญูกตเวทีที่ท่านได้บำเพ็ญแล้วนี้ จงเป็นผลสนองย้อนกลับให้ท่านจงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยสติปัญญา เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยกำลังเป็นผู้ถึงซึ่งความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ ต่อไปพระสงฆ์จะได้อนุโมทนาเป็นภาษาบาลี จากนั้นก็จะประพรมน้ำพุทธมนต์สืบต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโสยถา
สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีขายุโกภวะอภิวาทนาสี ริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภะ รังสัพพพุทธา นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเว นะพุทธรัตนัง ธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธัมมังคันธานุภาเวนะปิตกะตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปันทวาสัพเพเตตุนิมิตาสัพเพเตอวมังคราวินัสสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภรวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาติวินัสสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาพังโสทิภาคยังสุขังภรังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะเชียวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส เทียภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรังขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรังขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต